ถ้าลูกค้ากำลังมองหากระบะแบบขับง่ายๆ feel รถเก๋งผมแนะนำคันนี้ได้ปี สิบเจ็ด มาด้วยนะครับทำไมนั่นหรอ เพราะคันนี้มาพร้อมกับระบบเกียร์ออโต้ผู้หญิงก็ขับได้ผู้ชายก็ขับดีนะครับ ผู้มีอายุก็ขับได้ ที่สำคัญพวงมาลัยไฟฟ้า เป็นแบบ power ไฟฟ้านะ จัดเต็มมาให้แบบนี้ มาที่ด้านหน้านะครับ มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบลูกแก้วอย่างนี้เลยตัดหมอกให้คู่หนึ่งกระจังหน้าโครเมียมใหม่กริบเลย ล้อแม็กเดิมโรงงานยางแม็กซิส ขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะ ดูกระจกมองข้างเป็นโครเมียมมีไฟเลี้ยวในตัว หก speed นะครับ กันสาด สี่ บาน มือเปิดโครเมียมบันไดขึ้นลงซ้ายขวา ระบบห้ามเบรกได้มาดิสคู่หน้า ข้างหลังเป็น drum ส่วนฝาท้ายอยู่ครบหมดเต็มเลเวล มือเปิดโครเมียมโลโก้ฟอร์ดตรงกลางตัวใหญ่ เอ็กซ์ แอล ที ตรงรุ่น เซ็นเซอร์หลังมีให้ด้วย สี่ จุดกันชนเสริมท้ายดู แม็กไลเนอร์ใหม่กิ๊ก ไม่เคยบรรทุกหนักเลยนะครับ ตัวนี้เป็น สี่ ประตูตัวสูงหายากนะ สีโอเคให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย อ่ะ ที่ภายในใหม่กิ๊ก พวงมาลัย multifunction นะครับ ระบบ cruise control เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น กิโลเท่านั้นเอง กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าด้วย คอนโซลเนียนๆ ไร้ริ้วรอยวิทยุวินเดิมจากโรงงาน ดีซีเลตมาให้ด้วย สอง ช่องนะครับ นี่เกียร์ออโต้ มีโหมดสปอร์ตนะครับ ขึ้นเขาลงห้วยได้หมด เบาะผ้าเดิมจากโรงงานทรงดีไม่มีฉีกไม่มีขาดทั้งหน้าและหลังเลย ส่วนที่ห้องเครื่องนะครับ โอ้โห คันนี้ได้โช้คค้ำฝากระโปรงมาคู่หนึ่งเลย น็อตฝากระโปรงแก้มซ้ายขวา ไม่มีขยับคานเดิมเพจเดิมเลเวลที่คานอยู่ครบหมด อุปกรณ์ส่วนควบทุกอย่าง ที่เป็นพลาสติกพร้อมใช้งาน winch code ที่เครื่องรอยอาร์คห้างอยู่ครบ ทุกจุดทุกตำแหน่งปั๊มเบรก เอ บี เอส ด้วย โอ้โห ผ่อน แปดพันหนึ่งร้อย ตลอดสัญญา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน